สนุนโดย Edit เหมย Edit เหมยช็อปและแล้วก็บริการสุดตึง บริการรับฟาร์มของลูฟี่เกียร์5ก็มีอยู่ในนี้ด้วยนะครับลองค้นหาได้เลย และบริการสุดตึงที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นั่นคือหอคอยที่ฟาร์ม Stardust ได้ถึง 1,100 เม็ด 1,100 Stardust ถ้าเพื่อนๆต้องการ Stardust แบบ 1,100 เม็ดขนาดนี้ หรือว่าจะเติมยัดเองก็น่าจะไม่คุ้มนะครับ เพราะ 300 เม็ดมันตั้ง 3,300 Robux โอ้พระเจ้าแพงมาก แต่ที่นี่นั้น 1,100 Stardust
5 minutes later.
แล้ววันนี้ก็มาพบกับพ่อหนุ่มสุดเทพ 007 ไม่ใช่สุเทพ พี่ชื่อเทพ 007 จริงๆนะ ดูชื่อพี่ก่อน <laughs> ไอชื่อแม่งใส่เป็นภาษาไทยเลยเสร็จแล้วผมก็มาสุ่ม3ตัวละครแบบตึงๆ จริงๆผมก็ต้องรู้เลยอยู่แล้วแหละแล้วผมต้องได้3ตัวเนี่ยช่วงนี้เสียงอาจจะแปลกๆเพราะว่าเป็นร้อนในไอ้เหี้ย ร้อนในอีกแล้ว แล้วมันก็จะสุ่ม3ตัวแบบเบิ่มๆจริงๆมันก็ล็อกอยู่แล้วไม่ต้องสงสัยอ่ะ เห็นไหมไอตัวที่3มันเขียนว่าแบบ มันเขียนว่าตัวละครงงๆเว้ยคือแบบมันไม่ให้เราสุ่มใช่ไหมจริงๆเราสุ่มแล้วก็ได้แบบ3ตัวนี้ตลอดเลยทำไมวะและตอนนี้ผมก็ทำการวิ่งเข้าไปที่มันแนะนำให้เข้าไปในนี้นะ จริงไม่ต้องบอกก็ได้นะผมเล่นมาเกมนี้มาประมาณ20กว่าปีแล้วมันก็ต้องแบบ ตึงๆอยู่แล้วนะฮะผมจะเทพแบบโคตรเร็วภายใน1 EP เนี่ยผมก็อาจจะเทพสัตว์เลยก็ได้นะครับกลายเป็นโคตรมหาเทพสัตว์เลยนะครับผมไอ้เชี่ยกูจะพูดทำไมเราโหลดแป๊บ แล้วผมก็ตัดเข้ามาในด่านกลับกลายเป็นมหาเทพสุดเบียว ดูผมดิผมชื่อเทพจริงๆนะ จริงๆผมอยากจะเปลี่ยนชื่อเป็นมหาเทพเหมือนกันแต่ว่ามันใส่ไม่ได้นะ <coughs> คุณทำได้ผมได้อยู่แล้วดูระดับบนไหล่ของผมระดับกิกกี้ระดับตำบลนะครับบอกเขาได้ว่าผ่านแบบง่ายๆแน่นอนมาถึงนะฮะมันจะให้วางนารูโตะนะครับผมแบะ แล้วก็ปล่อยดาวกระจุดวงจักรไปไม่ใช่เชี่ยไม่ใช่ดาวกระจุดวงจักรอันนี้มันปลาดาวกระจุยนะฮะแล้วผมก็ทำการปาดาวกระจายเข้าสู่บ้านของเขา แบบโหดร้ายไม่มีภาพประกอบในการปาดาวกระจายนะครับ แจ๊ะแจ๊ะไอชี้ด้วย damage 10 ล้านในแรงเหี้ยเลยแล้วก็ทำการวาง unit เพิ่มตามคำสั่งและตัวเหล่านี้เรียกว่ากระทืบมันนะครับอะไรประมาณนั้นเจาะ แจ๊ะ แจ๊ะ <laughs> ในการตีช่วงแรกนะหลายคนก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงนะครับโอ้ อะไรกันเนี่ยไม่มีคูณ3ใช้เฉยเลย อย่างนี้มันต้องไปเติมแล้วแหละ เมื่อกี่บาทวะ เดี๋ยวนะครับถ้าจะกลายเป็นมหาเทพต้องเติมตังค์แบบนี้มันก็อาจจะหลายบาทอยู่นะครับผมแล้วผมก็ทำการวางโกคูไปบนภูผาภูเขานะแล้วการฉีดเบ้าหน้า แบบรัวๆใช่ผมจะผ่านตรงนี้ไปแบบง่ายดายและโคตรรัว เฮ้ย ง่ายจริงนะเนี่ยผ่านแล้วเหรอคุณจะต้องวาง unit ได้ครับแต่ไม่ วางมันนี่ก็วางไปแล้ว เฮ้ยไม่มีคำพูดอื่นแล้วหรอกว่าฟุตตี้หน้าม้าไอ้เชี่ยไม่ใช่นี่ฟุตตี้ซาม้าไอ้ <laughs> สงสัยดูดเยอะไอ้เชี่ยแล้วผมก็ทำการกระทืบตรงนี้ไป แบบรวดเร็วจริงๆมันสมควรจะผ่านแล้วนะเฮ้ยตัดไปเฮ้ยไอ้เชี่ยนานเกิน และเนี่ยก็คือเส้นทางการเป็นมหาเทพ 007 จัดเข้ามาในเวลที่ 20 ไม่รู้จัดมายังไง และดูกิกกี้ของผมที่ได้มาตอนนี้คือแบบเต็มหน้ากระดาน ผมก็เลยจัดให้กับ นะฮะมอนที่แข็งแกร่งที่สุดของผมคือนารูโตะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เชี่ยน่าจะแข็งแกร่งสุดในตีแล้วแหละ และตอนนี้ผมก็ให้นารูโตะเข้าเหมานั้นแดกกิกกี้ให้หมดคลังไปเลยกระเป๋าแม่งตัน 15 แล้ววะเนี่ยไอ้เชี่ยกี้จัดเลย แต่ตอนนี้นะครับผมก็ทำการแดกกิกกี้หมดคลังแล้ว แล้วก็กินให้หมด แล้วก็ทำการยัดไปเลยในกระเพาะ โอ้ยเวล 26ก็ยังน้อยจัด และตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 11 Stardust ผมก็เลยจัดไปเลย 1 เม็ด ต้ม มาดูกัน ไอ้เชี่ยได้นารูโตะตัวเดิมไหม <laughs> ไอ้เชี่ยเอามาทำเพื่อ แล้วผมก็จัดเหมือนเดิมครับ แปะโอ้โหดีโอติดเลือดมากตัวเนี้ย คือเป็นตัวติดเลือดที่แรงที่สุดใน meta game แล้ว ในสมัยเพื่อ 20 ปีที่แล้วนะฮะ มันน่าจะแรงสุดๆแล้ว และนี่ก็คือดีโอ 4 ดาว damage 13 ล้านพร้อมติดเลือด <laughs> meta เว้ยไอ้เชี่ยมาแน่ ผมก็เลยทำการที่จะวิ่งไป ใน story เฮ้ยเชี่ยลืมไป จริงๆผมลืมรับเงินเว้ย ผมก็เลยกลับออกมาอีกครั้ง แล้วก็จัดแบบจุกๆ 10 รอบไปเลยดีครับน้องๆ เนี่ยครับในการสุ่มตู้ Stardust เหมือนเดิมนี่บากี้ และบากี้พ่อมาดิไอ้นี่มันไมกี้ แล้วผมก็ได้วัยรุ่นตกมัน ไมกี้มา1ตัวแล้วก็ตัวอื่นไอ้เหี้ยเกลือเหี้ยเลยเอ้ย ผมไม่ได้ลูฟี่เลยเหรอวะหมดแล้ว และตอนนี้นะครับ คือไม่ได้หมดเว้ยกระเป๋าเต็มไหม <laughs> ไอ้เชี่ยคือตอนนี้นะครับผมได้วัยรุ่นตกมันไมกี้มานะฮะ ไอ้เชี่ยตัวนี้นะครับ บอกคำเดียวว่าตึงมากๆนะครับเป็นพลังโจมตี700บวกนะฮะวิการโจมตี300 พ่อนะ3 วินาทีนะครับบอกคำเดียวตึงเฮียเตะหน้าหันหน้าแหกกันเลยเดียวเตะหนักมากๆเตะตึงนะครับผ่าน story ไปแบบง่ายๆเลย เอาบุ้มไว้เฮีย buff ระยะไอ้สัตว์ เอามาทำไมล่ะดิ แล้วเปื่อมก็ให้ ตัวนี้ตึงอยู่นะครับเป็นตัวละครที่ใช้ได้พอสมควรนะครับ ผมควรที่จะ จัดมันนะครับผมใช่จัดมันอยู่ในเนี่ยไอ้เจ้าคนที่จัดจริงๆว่ะแล้วผมก็ทำการ วิ่งเข้าไปในด่าน
5 minutes later.
จริงๆผมก็ไม่อยากข้ามในช่วงวัยรุ่นตกมันกระทืบนะครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้จะยาวเกินกว่า2ชั่วโมงผมก็เข้าไปกระทืบจนเลเวลผม68แล้วมันไวเกินไปป่าวะ ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะทำการครั้งยิ่งใหญ่กับการรับผิดชอบอันใหญ่แย่ง ที่จะวิ่งไป story อีกแล้วใช่ผมจะเข้าไปใน story แต่ผมก็ขี้เกียจลงวะเจ้ยหรือว่าเราจะจัดตัวที่เทพกว่านี้มาวะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเป็นเด็ก เป๋าเต็มไอ้ เฮ้ย What the fuck? ตัดมาอีก108,000,000 ชั่วโมง ผมก็ได้รู้กับตัวเองว่า ผมก็เป็นเทพได้ ตอนนี้กระเป๋าผมไม่เต็มอีกแล้ว ผมขยายกระเป๋าถึง500กับตัวละครกิกกี้ที่เต็มคลังผมไปหมดเลย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยกิกกี้พวกนี้คือ damage มันกระจุ่มปิสมาก คือผมไม่ปลื้มกับ damage ของมันเลยไอ้เชี่ยตัวนี้ปลื้มเป็นหมื่นโอ้ และผมก็เลยไล่หาตัวละครที่ผมจะเอาไปเล่นได้ เฮ้ยมัน damage กิกกี้เกินไป300ไอ้เชี่ยผมนี่ปาดเหงื่อยันไข่กันเลยทีเดียวครับ โอ้อะไรกันเนี่ยดูครับกิกกี้แต่ละตัวของผม มันช่างไร้ประโยชน์และตัวเนี้ยอันนี้น่าจะได้ครับเพราะวิการโจมตีมัน4วิแล้วก็ burn ด้วยเนี่ย burn ไข่ยังไงล่ะครับและตอนนี้ผมก็เลื่อนหน้าไปพบกับแมวที่มีหน้าตาแปลกประหลาด เฮ้ย 42,000 เลยอย่างนั้นเหรอเป็น damage ที่รุนแรงมากกันเลยดีเดี๋ยวนะ ข้างล่างนี้ ยังมีตัวละครที่ผมพลาดสายตา ไอตัวนี้นะครับมันก็ damage พัดเดียวอะ น้อยมากๆนะแต่นะครับ เท่นะครับผมแล้วก็ตัวละครที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเทพเงาเลเวล175เพราะการโจมตีของเขามันสุดซอยหน้าบ้านซอยยิกยิก ซอยยิกจริงๆครับ และผมก็ทำการเลื่อนจอขึ้นไปเพื่อหาตัวละครในช่องสุดท้าย เฮ้ย damage 904 วิไอตัวนี้มันก็อาจจะใช้ได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ตึงเลยครับน้องๆใช้ได้ป่าวะเนี่ยเอาเอฟเฟกต์มาแล้วกันนะฮะผมเลื่อนจอไปก็เจอกับ เฮ้ยแต่ในนี้เนี่ยมันก็ไม่มีตัวตีแอร์เหมือนกันนะแต่ช่วงนี้ยังไม่เจอแอร์ ผมก็เลยจะเอาตัวละครที่มี damage ค่อนข้างรุนแรง ตัวนี้ก็ 2,000 นะครับเอาไปก่อนเถอะนะฮะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนทีหลังแล้วกัน <laughs> เฮ้ยพวกนี้มันก็ตึงนี่หว่า 4,000 เย็ดเคและตอนนี้ ผมก็ตัดสินใจที่จะเอาตัวละครพวกนี้ ไปบวก บวกเลยครับรออะไรบวกแน่นอน บวกตึงๆอ่ะ ตึงเปี้ย
จะสุ่มเกลือได้แบบกีกี้และเอฟเฟกต์แอนิเมชันสุดเท่อลังการอ่างช้างแสบตาเหี้ยเลยใครที่จะตามหาไข่ลอย สุดแสนจ้าบหรือเทพเบียวสุดเงา
ไอ้เหี้ยทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยนี่กูดองไว้ขนาดนี้เลยเหรอ
หรือใครที่จะสามารถสะสมเอฟเฟกต์สุดเท่อย่างแปดหาง
โอ้ยเหี้ยมือถือกระเด็น
ใครที่ เก็บสะสมรวมเอฟเฟกต์สุดเท่แบบอุ่นเขี้ยวล่า
หรือใครที่จะเน้นเอฟเฟกต์แสบตา
ก็สามารถติดต่อได้มาได้เลยร้าน Jinkung
ใครที่มีตัวละครดีๆก็สามารถติดต่อขายกันได้นะครับ
หรือใครที่จะหาตัวละครสุดแนวก็สามารถสุ่มได้ตัวเลยอันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนี่หว่า
ผมก็เลยจัดเป็นพ่อหนุ่มเศรษฐีดูไบเพื่อการเอาเทพเกาเลเวล175เลเวล175 0.1 วินาทีไอ้เหี้ย ไม่ถึง1วิหรอกเสี้ยววินะครับทำการซอยข้างหน้าแบบรวดเร็วไอ้เหี้ย เฮ้ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับพี่ผมแค่นั่งกินหมี่เกี๊ยวไปแล้วก็ นั่งดูมันตีไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือมันชิลครับคือทำให้ผมนั่นผ่านด่านทุกด่านแบบทุก story แบบง่ายดายจนกว่าผมจะเจอแอร์ใช่แล้วและนี่คือตัวละครสุดเบียวอย่างเทพเงาที่ทำให้ผมทันแบบง่ายดายวางตัวเดียวอัพสัก2ขั้น ก็ผ่านยัน wave 15ยันบอสแตกระเบิดตายคาตูดไอ้เชี่ย มันผ่านง่ายจังวะผมได้กินหมี่เกี๊ยวไป 2-3 ชั่วโมงจนพบกับว่า เฮ้ยตัวเดียว กูผ่านยาวขนาดนี้เลยล่ะ ผ่านแล้วอะไรกันเนี่ย ผมได้ซดหมี่เกี๊ยวไปแค่ครึ่งช้อนผมก็ผ่านแล้วผมต้องซดไปอีก88 ชั่วโมงเฮียเชี่ยอะไร
ผมรู้สึกว่ามันจะมีความเมากะ
แล้วผมก็ลงยาวไปถึง88 ชั่วโมง เพื่อทำการเลเวล82ไปน้องๆเล่นกันกี่ชั่วโมงครับถึงจะขึ้นเลเวลประมาณนี้แบบไม่มีคูณ2 <laughs> บอกคำเดียวผมมาตึงเปียและนี่ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะมาเอาตัว EP พวกนี้ และจัดทีมแบบเบิ่มๆจริงๆทีมประมาณนี้ก็ตึงนะแต่มี damage ที่ตึงกว่า เดี๋ยวนะถ้าผมจะจัดทีมลง Infinity แบบโซโล่แบบไม่มีตัวเงินผมจะต้องทำการ เอาไอเทพเงาไว้ตัวแรกแล้วก็ ซาโบเบิร์นเฮ้ยเอาไปดีป่าวะไอตรงนี้มันไม่มีแอร์อยู่แล้วผมจะเอาซาโบเบิร์นไปทำไม และตัวนี้ก็ damage 40,000 เปิดเป็นตัวละครที่ปั๊ม damage ได้ดีมากและส่วนเกรก็ดีผมก็เลยทำการเอาชิโนบุไปเพราะตอนนี้สถานะของผมนั้นเต็มเปี่ยม ไปด้วยเผาไหม้ติดเลือด และ damage รุนแรงติดแข็งด้วยบอกคำเดียวว่าผมสามารถ boost damage ได้ถึง 1,000 ล้านล้าน damage เรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้ damage ในรอบนี้เท่าไหร่กันเชียว แบบตัวละครโคตรกากผมไม่รู้ว่ามันกากหรือเปล่าก็ลองนำเสนอกันดูนะครับว่าตัวละครของผมนี้ มันกากหรือไม่จริงๆผมอาจจะเป็นเทพทูมาเกิดนะฮะเกิดใหม่เป็นเทพทูอีกแล้ว เฮ้ยเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นเทพทูไปแล้วอะไรเงี้ยเปรอะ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  <laughs> อะไรกันเนี่ยและตอนนี้ก็ทำการซอยจุซอยแหนแค่เทพเงาตัวเดียวผมอาจจะรอไปถึง wave ที่100เลยก็ได้นะ อันนี้ผมละเมอเลยดูดบุญมาวะเนี่ยงงเหมือนกันและตอนนี้ผมก็ใช้เทพเงาในการฟาร์มต่อเนื่อง เฮ้ยให้มันยิงน้ำซีอิ๊วต่อไปเถอะนี่มันปล่อยน้ำดำไม่ใช่น้ำซีอิ๊วเป๊ะแตะแตะในการใช้เงาปาใส่หน้าศัตรูจนตาบอดตายตาบอดตาย ตึงเกินไอ้เหี้ยมึงก็เบียวจนตึงดูดิครับท่านผู้ชม ตึงขนาดไหน เฮ้ยได้นั่งเกาไข่รออีกแล้ว
5 minutes later.
และแล้ว ผมก็เริ่มมีชะตากรรมชีวิตที่มันหลุดเพราะว่าผมอัพเทพเงาในการขั้นที่ตีติดเลือดไหลแล้วนั่นเอง ผมก็เลยตัดสินใจจะวางตัวละครที่มี damage รุนแรงอย่างแมวแมว แมวแมวมันชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยตัวละครลับซะด้วยตึงแล้วผมก็ตัดสินใจเอาแมวแมวมาซอยเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้ายเพื่อทำการเสกดีโอนะครับเงาของดีโอมาต่อยแมวแมวด้านหน้า เชี่ยอะไรเนี่ย ช่างกาวและนี่คือตัวละครที่มี damage 300,000แล้วใช่มัน300,000แล้วทุกคนฟังไม่ผิด damage ตอนเนี้ยมัน300,000เชี่ยแรงสัตว์และตอนนี้นะครับผมก็เอาเมียวเหมียวตี damage 300,000นะฮะ ใส่เบ้าหน้าศัตรูเพียงเป้าเดียวนะครับ แรงสัสๆกันเลยทีเดียวเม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 ียว และแล้ว ผมก็ตัดสินใจที่จะเก็บเงินก้อน 20,000 เพื่อทำการอัพเมียวเมียว ให้การโจมตีนั้นเป็นหมู่คณะยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้มันตีตัวเดียว damage แรงก็จริงตีตัวเดียวนะครับก็นั่นแหละครับคือข้อเสียของแมวเหมียว และแล้วผมก็ใกล้แล้วที่จะทำการอัพแมวแมวในขั้น 20,000 เริ่มการใช้ปลดปล่อยบังไข่เส้นบงซากุระ แต่แนวไอ้เจ๊20,000ที่บาทเดียวเรียบร้อยซึมและตอนนี้ มาทีมเงาเงานะครับกลายเป็น อิจิโกะไปแล้ว <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ยและตอนนี้นะครับแมวเงานะฮะของเรากลายเป็นอิจิโกะและมี damage ถึง 400,000 กันเลยทีเดียว ในการฟาดบังไข่นะครับน้ำดำซีอิ๊วเหมือนเทพกาวเลย <laughs> ที่กูเอามานี่คือทีมดำๆทั้งนั้นเลยวะเนี่ย ในมหาโคตรทีมปลดปล่อยน้ำดำ ตาเสือดาว <laughs> น้ำตาเสือดาวก็เชื่อและตอนนี้ล่ะครับท่านผู้ชม ในการปลดปล่อยแมวแมวตัวนี้ อาจจะยื้อไปได้ไกลมากๆก็ได้เจ้าผมนั้นต้องเก็บเงินอัพขั้นสุดท้ายให้แมวแมวนั้นตึงแน่นอน ตึงเปี้ยๆและแล้วครับท่านผู้ชมฮะ ใน wave ที่ 24 นั้น แมวแมวก็รู้สึก ตีช้าเกินไป <laughs> 8 วิไอ้เหี้ย แมวแมวตีช้าผมก็เลยตัดสินใจที่จะทำการอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คืออัพเทพเงาทุย ยิ่งใหญ่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมจะทำการอัพเทพเงาให้มันตันให้ได้ และพร้อมติดเลือดไหลเม่นไหลรินอันรุนแรง แรงรัดๆไอ้เชี่ยลิ้นพัน <laughs> และแล้วผมก็นั่งเกาขาไปตรงนี้แบบตึงๆก่อนที่ผมจะ วางตัวละครสุดเทพ อย่างเกร ฟูมัสก็เตอ วางตรงไหนดีวะนี่แล้วกัน เปรี้ยง และแล้วผมก็อาบักหนามแทงตูดศัตรู จนตูดนั้นพรุนเป็นหลังพึ่ง เฮ้ยโอเคฟูมัสก็เตอเหลือตัวเดียวอาจจะยังไม่อยู่นะครับผมจะเอา burn ข้างหน้าตรงนี้ด้วยจริงๆอาจจะยังไม่ burn เอาชิโนบุไปแทงหำก่อนเพราะว่ามันตีไวมากๆแต่ตีตัวเดียวนะฮะแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะไวมากเลยครับท่านผู้ชมและตอนนี้ monster นั้นแทบจะไม่หลุดเลย แม้แต่สน้อย <laughs> หลับรอเลยทาย
2 hours later.
และแล้วผมก็บ้านแตกจุดได้ บ้านอะ damage ของผมที่ทำได้นั้นมันตึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ผมนั้น ได้ทำการอึ้งกับ damage ตัวเอง ไปพักใหญ่ อะไรกันเนี่ย damage สะสมของผม 418B ไอ้เหี้ย400,000เป็นแบบ400,000กว่าล้านเลย <laughs> เชื่ออะไรเนี่ย ผมก็งงๆกับ damage ที่ผมทำได้ เพราะว่ามันเวอร์เกินไปอย่างนั้นเหรอ และนี่คือพลังกาวของเทพเงา
เกิดใหม่ทั้งทีดูดกาวไปแล้วเอ้ยไม่ใช่
และแล้ว
เพราะว่าในเวลแม่งเป็นร้อยกูยังไม่มี OR สักอันหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจ
จะเอาเทพกาวนั้นไปบวกด่านนี้แบบ EX
แน่นอน
เมื่อทำการบวก EX แล้ว มันตึงขนาดไหน จับตาจับตุดดูสิครับ 0.1 วิ ไอเชี่ยผมว่าผมผ่านทุกโหมดเอาจริงๆนะ แค่มีตัวนี้ ผมก็ ผ่านได้แบบง่ายดาย
ไม่ว่าจะรู้จนเวล500ก็ได้นะเพียงแค่มีตัวนี้ไอ้เชี่ย ถามจริงมาเนี่ย
เพียงแค่มีตัวนี้ ผมก็อาจจะทะลุไปถึงเลเวล500 แล้วก็ผ่านได้ทุกด่านแบบตึงๆ ว้าว
ตึงเลยเนี่ย ตอนนี้เวลเป็นร้อยยังไม่มี7ดาวสักตัวนะครับ แต่แม่งเวลไว จริง
และแล้ว ในการผ่านด่านนี้แบบง่ายดายในการลง EX มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ดูครับ แค่เอาเทพเงา ยืนข้างหน้าเยอะๆ มอนก็แทบจะผ่านมาไม่ได้แล้ว ส่วนซาโบนั้นมึงเผาแอร์ไปก่อน โจะโจะโจะเชี่ย หายหมดเลย
และตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าผมน่ะ
เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นเทพทูไปซะแล้ว <laughs> ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยโหดเกิน
ดูดิครับไอ้เชี่ยผ่านหมดเลยอ่ะเชี่ยเป็นเทพทูนี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มันง่ายชิวเกินไปเปล่าน้องๆ
เฮ้ย
ฮ่า ง่ายเกิน ผมก็เลยตัดสินใจ เจียตีท้ายงูไปถึง
ด่านสุดท้าย